สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเลย แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนตัวโตๆปลาช่อนหัวโตปลาช่อน นะคะ ชิ้นใหญ่ๆตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆหั่นเป็นชิ้น นะคะ การที่เราจะเทคนิคในการทำวิก็จะไป เผา ไม่ใช่เผาพริกเผาเกลือ ใช่ มันจะได้หอมไหมคะว่าจะเอาพริก ที่เราตากแห้งๆเอาไว้เอาไปเผาก่อน ค่อยเอาลงไปในน้ำ นะคะ พอหม้อเดือดแล้วค่อย ดูเผา หอมหัวแดงนะคะมาเด้อน้องมิยาเอ้ย พี่สาวกำลังอันพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนในช่องนะคะ กำลังเดือดพุดๆนี่
ยิ่งบ่นพูดทวงบุญคุณเขายิ่งทำให้แย่ลงใช่ไหมคะ
กำลังเดือดผุดๆกำลังเดือดพุดๆเนี่ยวิจะทำ
ทวงในแนวไหนก็ช่างนะ
แกงส้ม ต้มยำปลาช่อนหนูชอบชอบ มาเด้อมาเด้อมาเด้อหิวข้าวบ่ มาเด้อ ฟังน้องมิย่าไปด้วย สารพัดเนาะ
ใช่ไหมคะพี่เดือนนภาคะ
คน
ถ้าคำพูดคำจาของเราดีนะ
ใช่ใช่ใช่ นะคะ คนเราก็มีสิทธิ แตกต่างกัน สิทธิเขาจะไปช่องไหนไปดูน้องมิย่ากำลังคุยมา เดี๋ยวมันเดือดเดือดแล้วพี่จะเอา ปลานี้ต้องเอาลงทีหลังนี่นะคะการทำต้มยำหรือจะทำแกง วิก็จะคั่วหอมแดงคั่วหอมแดงอาจจะเป็น ต้มยำนะคะกระเทียมสมุนไพรไทยเรานะคะ สุดท้ายค่อยใส่เวลาเราจะยกลงไว้ใส่ผักอีตูผักอีตูหอม ก็ได้นะคะ ใครน้อยจะมาช่วยกินเนาะมาตัวใหญ่ ดูเดือดผุดๆขึ้นมา พอเดือดเสร็จแล้วก็เอาปลาลงเลยค่ะน่าทานไหม ตอนแรกเราทำ
บางคนก็มีแต่ลูกๆซีซ่า
เห็นไหม ใส่หน่อไม้ดองให้มันออกเปรี้ยวๆหน่อไม้ดองมันเราวิวิต้องเอาอ่อนๆนะคะวิวิไม่เอาแข็งๆเอาหน่อไม้ หน่อไม้ที่ฉัน <laughs> ที่ดีๆนะที่เขามาทำหน่อไม้ แค่เห็นน้ำซุปก็ซีดซาดจิตจานแล้วใช่ไหมพริกไทยดำด้วย อุ้ย เดี๋ยวเราก็จะค่อยเอาปลาลงแล้วค่ะนี้ ตอนนี้เราก็จะเอาปลาลง แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนตัวโตอุ้ย เต็มหม้อเลยบัดนี้กินเมื่อป้อบัดนี้บันมา ก็ประมาณ นะคะพอปลาสุก7 นาทีให้มันเดือดเพิ่มไฟให้เดือดแล้วก็เอาฝาเอาผักลงแล้วก็เราถึงปิดเลยนะคะเพื่อน มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆในช่องน้องมีย่าใช่ไหม หอมนี่เราจะโรยสุดท้ายก็ได้อันนี้โรยเป็นสีสัน ผักอีตูลงไปเลยผักอีตูยังมีอีกค่ะ เอ้ยก็เป็นตาเสียบเถอะโอ้ยอยากบ่อยากบ่พี่น้องเอ้ยเต็มหม้อเลยค่ะใครจะมาช่วยกินนี่ มีพี่เป็นคนทำ ต้มยำปลาช่อนชิ้นใหญ่ๆชิ้นตัวโตๆหนูชอบชอบมา มาเด้อพากันหิวข้าวบ่ YouTube ทั้งหลายแหล่เอ้ย อย่าพากันด่าแต่กันเลยเด้อ <laughs> วิจะทำช่อง <laughs> เราก็ได้เพื่อนไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะถ้าเราใช่อันนี้เราแค่แบบว่าเราอยากเรียนรู้ใน เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะเรามีความสุขแบบไหน Vivi มีความสุขกับการทำอาหารวิก็จะทำอาหารนะคะ
เดี๋ยวเธอจะพูดเรื่องเก่าที่เราส่งไลฟ์ไป เอ้ยเนี่ย
มา โอ้ย
ตัวเองการไลฟ์สด
นะคะ
ใช่ไหมคะพี่นางขา
ดูสิจ้าปลาช่อน ต้มยำปลาช่อนตัวโตๆหนูชอบชอบ อุ้ยก็เป็นจะเสียบเทียวสันก็เป็นจะเสียบ
พูดอะไรไปบ้าง ว่าตัวเอง
นะคะ
พลาดอะไรไปบ้าง
มาค่ะมาเดือดเดือดเอาฝาเนี่ยละฝาอยู่ในเอาฝามาปิดแล้วก็ปิดไฟได้เลย
จะให้ FC เนี่ยมาดู
เนื้อปลาจะเละนะคะไปเอาปิดฝาหม้อมาเลยค่ะเพื่อนอันนี้ผัก แล้วก็ตอนเราจะ ยกซดตั้งชามใหญ่ๆเอาไว้ยกซด <laughs> ซดต้มยำปลาค่อยเอาใส่อีกก็ได้หอมผักหอมนะคะมาเลย คุยแข่งกับน้องมีย่าหรือเปล่านี่